สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกตามเคยฮะวันนี้เป็น คลิปที่ 9 แล้วนะฮะคลิปที่ 9 ของ รายการ วันละโรคนะฮะ One Day One Disease นะฮะ วันนี้ก็มาเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของกรุ๊ปเลือดและลายมือนะการปรับตัวของเด็กและก็ผู้ใหญ่นะ โดย ตามพันธุกรรมและก็สิ่งแวดล้อมนะโดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องกรุ๊ปเลือดและลายมือว่ามีวิธีการปรับตัวอย่างไรนะ แล้วก็จะสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้อย่างไรให้เหมาะสมนะฮะในอนาคตนะฮะ ก็จะเห็นว่า คราวที่แล้วเราพูดค้างอยู่เพราะว่ามือมีโทรศัพท์แทรกเข้ามาก็เลยปิดเครื่องไปก่อน ก็เราจะพูดถึงวันนี้เราจะพูดถึงว่า มันจะมียีนของมนุษย์ที่ <coughs> ผมเรียกว่ายีน ที่ ยีนนักสู้ นะเรียกยีนแทงกักก่อนยีนแทงกักก็คือ แบ่งรับแบ่งสู้ยีนแบบ ออกมาเป็นสีเทาๆคือไม่เข้าข้างใครไม่เลือกข้างนะ ยีน นักสู้ก็คือ ยีนที่ เลือกข้างแล้วก็ มักมีเลือกเสียงข้างน้อยเยอะที่สุดนะ เมื่อเทียบกับยีนอื่นนะเมื่อเทียบกับเลือกคู่อื่นแล้วก็ยีนอนุรักษ์ก็คือ เลือกข้างเยอะแล้วก็ แล้วจะเลือกข้างของอนุรักษ์เลยคือเป็นแนวคิดเดิมๆแนวคิดเก่าๆนะคือเป็นหัวเก่าประมาณนะคือเป็น อนุรักษ์นิยมคือยีนแทงกาคือผมคิดว่าเป็นเสรีนิยมนะยีนอนุรักษ์ก็คือหมายถึงอนุรักษ์นิยมก็คือ ยีนนักสู้ก็คือยีน เป็นอนุรักษ์นิยมแต่ในแง่ของความคิดที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะก็เป็นเรื่องของแนวคิดใหม่ๆนะของตรงนี้นะก็คิดว่ามันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละกลุ่มเลือดนะฮะ ก็ คราวที่เราพูดค้างถึงเรื่อง ตอนที่อยู่เข้าไปในคณะวิทยาศาสตร์จุฬานะฮะ ผมก็พบว่า ตอนเข้าไปในห้องเชียร์ห้องวากนะ ก็มองไปที่ ตรง อาคารยูเนียนด้านไหนมันจะมี แถวสูงบนสุดนะบนสุดก็จะมี walker เดินนะ walker ก็คือกลุ่มรุ่นพี่ที่ กำลังรับพวกเราเข้าฝูงนะประมาณนั้นก็คือต้อนรับน้องใหม่เลยประมาณนั้นก็มีการวากนะพูดง่ายๆเดินอยู่ จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ จำได้เพราะว่ารุ่นพี่คนนี้ก็ อยู่ธรณีวิทยานะแล้วก็เป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่ง ต่อมาเราไปเจอกันที่ เรื่องของไอ้ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค เหตุการณ์ในขณะนั้นมันเกิดขึ้นอย่างนี้คือว่า <coughs> คือช่วงนั้นก็คือจะมีว่าพ.ศ. ผมไม่แน่ใจประมาณ2545กรณี ITV นะฮะ คือช่วงนั้นนี่จะมีว่า มีคนไป โจมตีหนังเรื่อง15ค่ำเดือน11ซึ่งในหนังจะมีเนื้อหาที่ ปรากฏว่า มีพระภิกษุที่ ทำ สร้างบั้งไฟพญานาคจำลองขึ้นมา ได้มรณภาพไปแต่ก็ยังมีบั้งไฟพญานาคมันยังขึ้นอยู่ คือหนังเรื่องนี้มันจะจบมาเป็นแบบ ออกว่า บั้งไฟพญานาคเนี่ย มีทั้งมนุษย์ทำแล้วก็มีทั้ง ที่เกิดขึ้นเองนะฮะประมาณนี้คือการจบมาประมาณนี้แต่ว่าตอนนั้น คนหนองคายก็จะมีความเข้าใจว่า หนังนี้ก็ ดูถูกคนหนองคายคือส่วนหนึ่งก็ คิดว่ามันเป็นมนุษย์ธรรมประมาณนั้นแหละนะฮะที่มีความรู้สึกแล้วก็ ในสายตาของนักการเมืองมีทั้งสสสวแล้วก็ผู้ว่าการจังหวัดท่านก็เคยเห็นของจริงมาละมันก็ขึ้นใกล้ๆน้ำกระจายเลยเสียงดังสนั่นแล้วก็ขึ้นจากน้ำเลยแหละเพราะฉะนั้นคนจำนวนมากที่เห็นแล้วขึ้นกับตาเลยก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปยืนยันว่า อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ ฮะ สมัยนั้นก็มีท่านผู้ในการเป็นผู้บัญชาผม นะฮะท่านก็เรียกโอนะ ท่านก็ มีความคิดอนุรักษ์นิยมคือท่านจะไม่อยากให้แตะต้องเรื่องอย่างนี้นะ ก็ไม่อยากให้ผมไปยุ่งนะ แต่วันนั้นไม่รู้ยังไงฮะท่านโทรศัพท์เข้ามาโทรมาหาผมนะฮะ ถามว่ามนัสพอดีเขามีม็อบอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดมีม็อบอยู่จำนวนมากเลยนะเป็นหมื่นๆคนเลยนะ พอดีทางท่านสสเอ่ยชื่อท่านสสท่านหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของท่านขึ้นมา ท่านเชิญคุณหมอไปร่วมด้วยคุณหมอยินดีไปไหม ผมก็บอกว่าโอ้ยินดีเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของส่วนรวมยินดีแล้วฮะ เสร็จแล้วปั๊บเราก็ ถูกเชิญไปที่หน้าศาลากลางจังหวัดตรงนั้นมีฝูงชนประมาณ 20,000 คนนะก็ทุกคนก็เห็นแล้วบั้งไฟพญานาคมันของจริงมันมีอ่ะมันขึ้นเห็นกับตาแต่เขาไม่รู้ว่ามันเกิดได้ยังไง แล้วเขาก็ไม่สามารถอธิบายลบล้าง ความรู้สึกของคนว่ามันไอ้ศูนย์สองวิถีเนี่ยมันก็มีนะฮะมันก็คล้ายๆอยู่แต่ว่าไม่ใช่ของจริงมันมีนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องการ เอาข้อมูลที่เราได้ศึกษาเรื่องของปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนี่เอาไปหักล้างนะ แล้วก็ รุ่นพี่คนนั้นเนี่ยที่อยู่ในยูเนียนที่เป็นวักเกอร์ผมนะคนนั้นน่ะ เป็นคนที่against เรื่องของ ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ โดยเขาก็บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะติดไฟเป็นดวงๆแบบนี้ คือในแง่ของความคิด ก็คืออะไรที่ไม่อยู่ในตำราทางวิทยาศาสตร์ ที่ได้คิดขึ้นมาแต่เดิมเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นวิทยาศาสตร์นั่นคือแนวคิดหลักๆนะปัจจุบันนี้ก็ ยังคงเป็นแบบนี้อยู่คืออะไรก็ตามที่ยังไม่อยู่ในตำรานะ อาจารย์วิทยาศาสตร์หลายท่านที่มีแนวคิดอนุรักษ์มากๆก็จะคิดว่ามันเป็นไม่ใช่เป็นวิทยาศาสตร์มันต้องเป็นมันต้องอยู่ในตำราแล้วถึงจะเป็นอะไรประมาณนี้ นะซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ยังขัดแย้งนะปรากฏว่า ตอนหลังรุ่นพี่ท่านนั้นก็ ปรากฏว่าหลังจากมีกรณีไอทีวีผมก็ได้ ก็ถูกดันไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไปจับไมโครโฟนนะฮะ ก็เรียกว่าไฮปาร์กนะก็คนก็ฟังต่อมาก็ได้ ออกทีวีนะฮะ ออกทีวีหลายๆรายการนะฮะแล้วก็ออกวิทยุด้วย โอ้หน้าเยอะเลยนะฮะ หลายช่องเลยฮะ หลายช่องเลยนะ แล้วก็ไปดีเบตกับรุ่นพี่ท่านนี้แหละ ตอนหลังเราได้ดูลายมือท่านนะเพราะว่าก็เป็นรุ่นพี่จุฬาก็ถือว่ามีความเคารพรุ่นพี่อยู่แล้วนะแค่รุ่นพี่เราปีหนึ่ง ก็มัดหวาย10 นิ้วเลือดกรุ๊ป A นะฮะ แต่ของผมนี่ก้นหอย10 นิ้วเลือดกรุ๊ป B คือกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B เนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์ในฐานะผู้ให้กับผู้รับอีกอย่างคือแนวคิดของคน ที่มีมัดหวายกับก้นหอยถือว่าตรงข้ามเลยฮะตรงข้ามเลยแต่มีอยู่หนึ่งก็คือว่าเขาพูดให้ผมฟัง รุ่นพี่คนนี้ที่เลือดกรุ๊ป A คนนี้บอกว่า ถ้าหากว่าเขาเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะ มันข้างบนมันก็ตรงข้างล่างมันก็ตรงนะแต่มันมีกระดาษแผ่นหนึ่งไปบังตรงกลางเนี่ย เขาจะว่าต้นไม้ต้นนี้มันไม่ตรงเพราะว่าเราไม่เห็นตรงกลางนี่คือแนวคิดเขา ก็คือว่า สำหรับคนกรุ๊ป A นะก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ได้รับการยืนยันพิสูจน์จริงๆเขาจะไม่เชื่อ แต่ตอนหลังนี่หลังจากไปดีเบตมาหลายรอบนะตอนที่มันนั่งลงข้างๆเวที เขาก็พูดให้ผมฟังนะบอกว่าบางลูกพี่ว่ามันก็เป็นของจริงนะ <laughs> คือก็พูดให้ผมฟังเอาผมว่าพี่ก็เลิกดีเบตได้แล้วถ้ามันมีของจริงอยู่พี่ก็เลิกได้แล้ว <laughs> ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะเพียงแต่ว่าบางรูปพี่ว่ามันก็เป็นของจริงนะคือมันขึ้นจากน้ำจริงๆอะไรประมาณนั้นนะคือลึกๆแล้วคือคนกรุ๊ปเอจะรักศักดิ์ศรี ไม่ยอมถอย นะ เพราะฉะนั้น ปัญหาคือเรื่องของศักดิ์ศรี เรื่องของ ความคิดอนุรักษ์นิยมนี่เป็นแนวคิดของคนกรุ๊ปเอนะ สมัยก่อนผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เรียนอยู่ด้วยกันตั้งแต่มศ2มศ1มศ3นะฮะ สมัยก่อนเพื่อนคนนี้เขาก็จะเก่งคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์เขาเก่งมาก นะฮะแล้วก็มีภาษาอังกฤษที่เขาไม่เก่งเขาจะสู้เราไม่ได้ แต่เขานี่ ขยันภาษาอังกฤษนี่ เขาจะ ภาษาอังกฤษนี่เขาจะเข้าไป ภาษาอังกฤษนี่เขาจะเข้าไปติวในทุกสถาบันเลยเมื่อก่อนนี้ผมอยากจะดูวิชาภาษาอังกฤษผมต้องไปขอเขานะเพราะเขาไปกวดวิชาทุกแห่งเขาขยันมากคือมีมัดหวายสีนิ้วเรียกกรุ๊ปโอเขาขยันมาก ขยันจนผมกลัวฮะ เพราะว่า เขาพยายามที่จะสู้กันกับเรื่องวิชาภาษาอังกฤษนะตั้งแต่เรียนมามศ1มศ2มศ3มศ4มศ5จนเข้ามหาวิทยาลัยเขาก็เลยปลงละบอกว่าโอเคสู้ไม่ได้ละแต่ผมเนี่ยเขาไม่รู้ว่าผมเนี่ยกลัวเขาเพราะว่าเขามีความพยายาม ก็เลือกกรุ๊ปโอฮะ เขาสู้ไม่ถอยวิชาภาษาอังกฤษไปดูได้เลยเขาไปกวดวิชามาเนี่ยเป็นกรุดเลยฮะเฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวที่จะให้มันชนะผมเนี่ยนะแล้วก็ เรียนแพทย์อยู่ที่อีกต่างสถาบันอีกสถาบันแต่เป็นเพื่อนรักของผมเป็นเพื่อนรักที่สุดคนหนึ่งนะ สำหรับเพื่อนกรุ๊ปโอคนนี้นะฮะ ก็ถือว่าพึ่งพาได้นะ ต่อมานี่ ผมก็ เข้าไปดู ว่า ในกลุ่มที่เป็นระบบโซตัสมีโซตัสเก่าโซตัสใหม่ จะว่าโงเฮงนะบุคลิกภาพของคนสองกลุ่มมันไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เหมือนกัน แล้วก็ ต่อมาก็มาเข้าคณะแพทย์แล้วก็มันมีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มนักศึกษาแพทย์ที่เป็นกลุ่มหัวเก่ากลุ่มหัวใหม่ นะเพื่อเรียกว่ากลุ่มก้าวหน้าหรือฝ่ายซ้ายกลุ่มหัวเก่าหรือว่าอนุรักษ์นิยมนะเป็นฝ่ายขวาเนี่ยในแนวคิดเราเนี่ย เราดูโงเฮงของคน ที่อยู่ในกลุ่มฝ่ายขวาที่เป็นแกนนำเนี่ย ไม่เหมือนคนที่อยู่ฝ่ายซ้ายฮะบุคลิกมันไม่เหมือนกันผมมีความรู้สึกว่ายีนเนี่ยมันมีความแตกต่างเช่นรูปร่าง ของกลุ่มฝ่ายขวาจะตัวใหญ่กว่าตาจะโตกว่าเวลาพูด ดวงตาเนี่ยมันจะมี staring นิดนึงเพราะว่า ผมคิดว่าเขามี sympathetic tone นะหมายความว่ามีการหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนออกมาจะมีความก้าวร้าวออกมาด้วยจะมีความก้าวร้าวที่เวลาพี่พูดออกมาแต่กลุ่มฝ่ายซ้ายนี่ดูแล้ว แบบว่าดูแบบว่ามันซึ่งเสื่องนะคือเหมือนไม่ดุไม่ดุ ไม่ ดุไม่ก้าวร้าวฮะใช้เหตุให้ผลมาว่ากันนะ ผมมองดูว่าสองกลุ่มนี้มีความแตกต่างกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันอะไรคือแตกต่างผมเข้าไปสัมผัสเนี่ยคือเมื่อผมเนี่ยเป็นกลางนะคือผมออกลักษณะเป็นแบบแทงกักนะคือผมเลือกกรุ๊ปบีผมแทงกักก็คือผมไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดแต่จริงๆแล้วผมเนี่ยต้องการจะมาพัฒนาภาคอีสานผมเป็นคนอีสานก็หัดเป่าแคนมาหัด ศึกษาวัฒนธรรมอีสานแล้วผมก็ตั้งใจว่าจะมาพัฒนาภาคอีสาน ก็ไม่ตำนองเป็นฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาก็จะเป็นส่วนของการอนุรักษ์ท้องถิ่นมากกว่าซึ่งอันนี้ในสุดก็มาทำตามที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่เราเป็นนักศึกษา แต่ผมตั้งใจไว้ว่า โงเ่เฮงของคนสองกลุ่มมันไม่เหมือนกัน มันต้องมีอะไรแตกต่างกันทางพันธุกรรมผมก็มั่นใจว่าผมจะต้องมาศึกษาเรื่องนี้ต่อมันเป็น R2R ที่ผมสนใจมากๆ เพราะฉะนั้นหลังจากผมจบแพทย์จุฬามาแล้วนะฮะ ก็ เมื่อประมาณ ปีพ.ศ. 2522 ก็จบนะฮะ2523 ก็มาทำงานบ้านนอก 2524 นี่ทำงานบ้านนอกปีที่2ก็มีการเลี้ยงรุ่น ประการเลี้ยงรุ่นนี่ผมก็ไปร่วมด้วยนะฮะ เข้าไปร่วมด้วยในนั้นก็จะมีฝ่ายเป็นฝ่ายขวากับฝ่ายเป็นกลางมากเลยฝ่ายซ้ายนี่ตอนนั้นก็ไม่อยู่จำนวนมากเข้าป่าไปนะ ผมก็เห็นละ ตอนนั้นผมก่อนที่จะไปเนี่ยผมมีแนวคิดอย่างนี้ ผมมีแนวคิดว่า อันแรกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอยู่เป็นหมอเนี่ยไปจบไปเปิดคลินิกที่ต่างจังหวัดเนาะก็ไม่รู้จะใช้ยาอะไรเพราะยังไม่มีประสบการณ์ ตอนนี้เป็นว่าเงี้ยด้วยกันใครไปเปิดคลินิกแล้วใช้ยาอะไรดีๆเขียนให้คนละตัวนะผมก็บอกว่างี้ ข้อที่สองคือว่า ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยคิดว่าจะมาทำอะไรที่ชายแดน ก็อยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกัน แนะนำหน่อยว่า ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมจะทำธุรกิจอะไรที่ชายแดนผมควรจะทำอะไรถ้าอยู่หนองคายถ้าท่านอยู่หนองคายท่านจะทำอะไร อันที่สามเนี่ย ก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นวาระแฝงก็คือว่าพวกเราต้องเขียนกรุ๊ปเลือดของพวกเรามาด้วยนะว่ากรุ๊ปเลือดพวกเราเนี่ยกรุ๊ปเลือดอะไรจริงๆผมอยากจะทำการศึกษาเรื่องความขัดแย้งของรุ่นเราที่มันเกิดขึ้น ว่ามันเกี่ยวข้องกับกรุ๊ปเลือดหรือไม่กลุ่มที่มานี่เป็นกลางกับฝ่ายขวาเป็นส่วนใหญ่นะฮะดังนั้นผมก็ถาม แล้วก็ได้มาทั้ง3ข้อเลย ข้อที่1คือเรื่องยาเนี่ยผมป่านนี้ผมก็ยังใช้อยู่ในบางตัวเพราะว่ายาที่เพื่อนแนะนำมาเนี่ยเป็นยาที่ดีๆผมก็ยังใช้อยู่ฮะก็คือพวกนี้เป็นแบบเป็น cream of the cream นะพวกแพทย์จุฬารุ่นนั้นรู้สึกว่า ตอนสอบบอร์ด5ติดบอร์ด50คนแรกของประเทศไทยเนี่ยแพทย์จุฬารุ่น2515เนี่ยไม่ต่ำกว่า 30-40 คนแหละอยู่ในแพทย์จุฬาเกือบ40คนเลยแหละคิดว่าเยอะมากคนเก่งนะเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเขาเขียนยาให้ผมคนละตัวนะผมก็มียาใช้ไปหลายปีเลยแล้วผมก็มียาใช้ตามนี้ก็ใช้ยาตามที่เพื่อนแนะนำมันก็คนละตัวกันเนื่องจากมันอยู่คนละจังหวัดนะก็ถือว่าแชร์ไอเดียกัน เรื่องที่สองนี่มันจะมีไอเดียว่าที่ได้มาจากแต่ละคนเพื่อที่เอาไปทำธุรกิจนะอันนี้ผมก็มีไอเดียอย่างเช่น มีเพื่อนคนหนึ่งนะเพื่อนคนหนึ่งเลือกกรุ๊ป AB ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ท่านได้แนะนำผมบอกว่า ถ้าหากท่านอยู่ที่หนองคายท่านจะเปิดโรงเรียนสอนกวดวิชา นะฮะ อันนี้คือคำพูดของท่านนะปรากฏว่าที่ สิ่งที่เกิดขึ้นสำลิดผลในชีวิตของท่านในระยะเวลาต่อมาก็คือลูกของท่านเนี่ยสอบเข้าแพทย์จุฬาและสอบได้ที่หนึ่งประเทศไทยด้วย นะฮะคะแนนสูงที่สุดได้ทุนคิงไปต่างประเทศแปลว่า พอจิตฝ่ายใฝ่เรื่องนี้ท่านก็จะทำเรื่องนี้มันก็ประสบผลสำเร็จออกมาตามสิ่งที่ท่านได้วางเอาไว้อันนี้ก็ขอพูดถึงท่านก็ล่วงลับไปแล้วนะฮะก็เป็นคนที่ดี น่ารักคนหนึ่งนะ ก็ ผมก็ได้กรุ๊ปเลือดมา เรียบร้อยนะฮะ ฝ่ายซ้ายนี่เนื่องจากผมก็เคยเข้าไปร่วมกิจกรรมของฝ่ายซ้ายอยู่ผมก็จะโทรเข้าไปเช็คแต่ละคนแต่ละคนนะส่วนใหญ่เขาก็จะบอกกรุ๊ปเลือดผมนะส่วนใหญ่ก็จะบอกนะฮะ ก็มีคุณหมอสืบสารที่สอบเข้าจุฬาได้ที่หนึ่งเนี่ย <laughs> ตอนนั้น ตอนเลี้ยงรุ่นนี่นะผมก็ไปท่านสืบสารท่านก็ผมก็ส่งกระดาษให้ท่านสืบสารท่านก็เขียนแต่ อาชีพที่ให้มาแต่ไม่บอกกรุ๊ปเลือดให้มึงจะไปทำอะไรวะ <laughs> แล้วก็บอก ต้องการดูความสัมพันธ์ระหว่างแนวคิดในการเลือกอาชีพกับกรุ๊ปเลือดของมึงว่ามันเกี่ยวกันยังไงอะไร ป <laughs> รากฏสืบสารไม่เขียนให้สงสัยไม่ไว้ใจแต่สืบสารนี่เขาลายมือเหมือนผมเลยฮะ เป็นก้นหอย10 นิ้วเหมือนกันเลยก็นิสัยก็คงจะคล้ายๆกันอยู่แต่เขาเลือกอีกกลุ่มหนึ่งไม่เหมือนกลุ่มผมนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ได้มาแล้วข้อมูลกรุ๊ปเลือด เสร็จแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูฮะ ก็คือข้อมูลนะฮะ ข้อมูลที่อยู่ในที่จะโชว์ให้ดูตอนนี้ ว่าที่ผมศึกษานะฮะก็คือในนี้เอามาโชว์ในที่อยู่ไหนข้อมูลนั้น